BG SPORTS ครับมาที่สนามอบจ.สตูลนะครับมาชมการแข่งขันฟุตบอลเมืองไทยประกันภัยคัพครับ ก็เป็นคู่ในรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับ เป็นก็ระหว่างพีทีสตูล FC พบกับสมุทรสาครซิตี้ครับ มีผมนวัฒการกับคุณพัทรพลชาสถิตกุศลเป็นผู้บรรยายครับเกมนี้
สวัสดีคุณผู้ชมทาง BG SPORTS ทุกท่านด้วยนะครับ
เกมเริ่มครับ บอลยาวของพีทีสตูลก่อนเลยครับ บอลกลาง ของทางด้าน สมุทรสาคร ฟิลิเป้มาชาโดสับขาแล้วโหลดมาแล้วสุดท้ายฟิลิเป้มาชาโดยิงเลยโอ้โหติดเซฟวัชระบัวทองครับ รับอยู่แล้วเตะเปิดเกมสวนมาเลยครับวัชระ จับชุดินเปิดยัดเข้าไปข้างหน้าครับ เอาสกัดไม่ดีแล้วจังหวะนี้ปนวัฒน์ซัดติดเซฟติดใจแล้วก็สุดท้ายตามตะปบได้โอ้โห
โอ้โห
โอกาส1-1มาแล้วครับของพีทีสตูลครับ
จังหวะนี้ที่ปาดออกไป
คือกะจังหวะตกของบอลพลาดเลยครับ พนวัฒน์เปิดโค้งมา ปิชัย ไม่รู้กันครับแม่ <laughs> จังหวะนี้ ไม่มีใครเลยครับ บอลตรงกลางของทางด้านธนาโชติเปิดมาแล้วลูกนี้โอ้โห สกัดไม่ได้ก่อนครับ
ก่อนที่บอลจะไปถึงดิโอโก้จูเนียร์
แล้วสวนมาธนวัฒน์ได้แล้วครับธนวัฒน์ควายหาเหลี่ยมอยู่จังหวะนี้พุทธศิลป์ ไม่ให้เป็นจุดโทษครับยังได้อยู่ครับบอลกลับไปโทษของทางด้านพีทีสตูล และซัดไกลของชยาแม่ ไปโดนพวกเดียวเองออกหลังไปครับ บอลทางขวาครับฟิลิเป้มาเชโดมีพื้นที่แล้วครับฟิลิเป้ สลัดนี้ไม่ได้หนึ่งแม่จะโยกหนีไม่ได้ปราดวิชาตากไปทีนึงเอาเลยครับรัชพลคืนมาแล้วซัดด้วยสายแม่ เบาไปครับจังหวะยิงของทางด้านชัยยุทธศรีรัตน์ เอาวงต่อจังหวะนี้ไคโยถึงก่อนไคโยได้ลุยไปต่อแล้วยิงลูกนี้ติดเซฟโอ้โหไม่ได้ครับปนวัฒน์อีกแล้วครับ
เนี่ยครับ จังหวะไคโอนะครับที่ใช้ความใหญ่ หนีตัวประกบมาได้แล้วก็ปาดมาให้กับพัทวัฒน์นะครับ
โอ้โห ปนวัฒน์เกจภูจังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรจะ โล่งกว่านี้แล้วครับ
ครับ
แล้วก็จบครึ่งแรกครับแม่ ยังมีฝ่ายอะไรทำอะไรกันได้ครับพีทีสตูลเสมอกับสกอร์ซิตี้อยู่ 0-0 นะครับ กิติทัศน์ ให้ที่ กิติทัศน์อีกครั้งครับ ต้องสาดยาวขึ้นมาไม่ดีครับเอาเลยครับมงได้แล้วไหลมาจังหวะนี้กิกี้จับได้กิกี้สับลูกนี้โอ้โหเบาไปนิดนึงครับ โอกาสมีแล้วครับครึ่งแรก บอลทุ่มของทางด้าน สมุทรสาครครับประวิชาเปิดขึ้นมา
โอ้โหแม่เลือกยิงไกลเลยครับจังหวะนี้แต่ว่ามันทิศทางมันได้ก็จริงครับแต่บอลมันเบาเชื่อมเกมกันไม่ติดนะครับ บาซิเลียน3แดนบนของสตูล
เอาแล้วจ่ายพลาดกิกกี้ได้ครับกิกกี้ ยังได้อยู่แล้วเปิดยัดกลับมาไม่มีใครเลยครับแม่ เดกิโยดักได้แดกิโยลากลุยขึ้นมา แดกินโยให้ไปที่ดิโก้จูเนียร์ ดิโก้จูเนียร์มาแดกินโยลุยมาแล้วซัดลูกนี้โอ้โหปรามิชาไล่ยิงด้วยซ้ายลูกนี้เบาไปครับแม่ ชัยสิทธิ์ครับ ชัยสิทธิ์เลาะมาตรงกลางอาคาเดช ให้ที่ไคโยครับ อานนท์สันมาด อานนท์สันมาดเปิดโค้งมาจังหวะนี้ได้มงโอ้โห
โอ้โห
นึกว่าหายไปแล้วครับ นึกว่าชกกันหน้ากิจใช้ได้ก่อนครับกิกี้
โอ้แอบมาในกรอบเขตโทษแล้วครับโอ้ได้โขกโล่งๆเลย แต่กดไม่ลงเองครับบอลข้ามคานออกไป
บอลลำชิ่งขึ้นมาเพื่อนปาเชโดยังได้อยู่ครับปาเชโด ลากลุยมาให้แดกินโยจังหวะวิ่งมาจังหวะนี้แดกินโยถึงก่อนครับแดกินโย แล้วเหลือประตูแดกินโยยังไม่ยิงแดกินโยตักมาลูกนี้ยังโดนดักไม่ได้ครับโอ้โห แล้วดิโก้จูเนียร์แย่งมาได้ดิโก้จูเนียร์ตักมาอีกทีหนึ่งเสาสองโบกชกตักเข้ามา เอาแล้วจังหวะดูก่อนหน้านี้ครับพวกเขาจะได้ประตูจังหวะที่แดกินโยนี่ครับ เก็บมาได้แล้วตักมาข้างหน้าไม่มีใครเลยครับแม่เจ้าตัวเลือกไม่ยิงจังหวะแรกนะครับเลือกจะดึงบอลแล้วก็หาเพื่อนที่จะเปิดเข้าไปหน้าประตูครับ กิกกี้ คือกลับมาแล้วเปิดไปทีนึงแล้วยิงโอ้โหยิงมืดไปครับอธิรุธ แล้วไปชนลูกนี้ก็ฟาวเลยครับ โอ้โห
โอ้
แล้วก็จบเกมครับโอ้โหสุดมันเลยครับคู่นี้ พีทีสตูลเนี่ยเสมอกับสมุทรสาครซิตี้ไป0-0ครับในเกมแรกของศึก BGC เมืองไทยประกันภัยครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกครับ